บริษัททริปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ภูมิใจเสนอ ในสัปดาห์ที่แล้วรายการชิดหมอของเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องการนอนกรน ซึ่งคุณหมอบอกว่าเกิดจากทางเดินหายใจตีบแคบนั่นเอง คือในขณะที่คนเรานอนหลับกล้ามเนื้อต่างๆในช่องปากจะหย่อนลงมาปิดกั้นทางเดินหายใจ ทำให้ลมหายใจไม่สามารถไหลผ่านลงสู่หลอดลมและปอดได้ และเนื่องจากช่องลมถูกปิดกั้นจนเล็กลงจึงทำให้เกิดเป็นเสียงกรนขึ้นและอาจมีการหยุดหายใจขณะหลับได้ครับซึ่งจะนำไปสู่อันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็น คุณภาพการนอนไม่ดีเกิดความอ่อนเพลียสุขภาพจิตเสียสมาธิและความจำไม่ดีและอาจทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรือแม้แต่โรคเกี่ยวกับสมองหรือหลอดเลือดหัวใจก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ และทางการแพทย์ก็มีวิธีการตรวจและรักษาการนอนกรนโดยทำการทดสอบการนอนหลับซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด1คืนแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกจะทำการตรวจดูว่ามีการหยุดหายใจขณะหลับหรือไม่และมากน้อยเพียงใด และอีกครึ่งคืนที่เหลือก็จะทำการรักษาครับ และในครั้งนี้คุณซูโม่กิ๊กของเราก็ขอเข้ารับการตรวจด้วยตัวเองครับ ส่วนคุณติ๊กกลิ่นสีงานนี้ขออาสาไปเฝ้าอยู่ในห้อง control ที่อยู่ติดกันครับ แม่แต่ถ้าทางคุณติ๊กจะไม่ไหวชิงหลับไปซะแล้วล่ะครับ กลับมาดูคุณซูโม่กิ๊กกันบ้าง ซึ่งทางทีมงานของเราได้ไปทำการตั้งกล้องเพื่อบันทึกภาพการนอนของคุณกิ๊กมาให้ชมกันด้วยครับ กรนขนาดนี้สมควรมาตรวจแล้วล่ะครับคุณกิ๊ก ตอนนี้เวลาล่วงเลยมาถึงประมาณตี 3ซึ่งก็ถึงขั้นตอนที่2ก็คือการทดลองรักษานั่นเองครับ โดยคุณพยาบาลจะนำเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวกมาใส่ให้คุณกิ๊กล่ะครับ เจ้าเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ครอบติดกับจมูกแล้วใช้แรงดันส่งอากาศเข้าไปตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบทางเดินหายใจถูกปิดกั้นแต่เราต้องทดลองหาค่าแรงดันที่เหมาะสมของแต่ละคนด้วยเพราะถ้าแรงดันมากเกินไปจะทำให้การหายใจขณะหลับทำได้ลำบากแต่ถ้าน้อยเกินไปทางเดินหายใจก็จะถูกปิดกั้นจนร่างกายขาดออกซิเจนเหมือนเดิม และในตอนนี้เสียงกรนของคุณซูโม่กิ๊กก็หายไปแล้วล่ะครับ
คุณติ๊กคะ
เอาโอ้ยตกใจหมดเลยครับ
เช้าแล้วค่ะ
แล้วคุณฮะเช้าแล้วเช้าแล้วเหรอโอ้โห7
ค่ะ
โมงแล้วเอาคุณกิ๊กอะครับ
ไปแล้วค่ะ
ฮะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
กิ๊กไปแล้วโธ่กิ๊กไปแล้วไม่บอกเลยทำไมเป็นอย่างนี้โธ่กิ๊กสาเฝ้าทั้งคืนเลย
ค่ะ
กิ๊กไปไหนครับคุณหมอ
ไปหาคุณหมอค่ะ
ฮะ
ไปหาคุณหมอค่ะ
ไปหาคุณหมอ
ค่ะ
โถ่เอ้ยเราก็นึกว่าไปซะแล้วโถ่นี่จะ7 โมงแล้วเดี๋ยวผมไปหาคุณหมอด้วยดีกว่าครับ
ดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณหมอแหมผมเฝ้าทั้งคืนเลยนะครับกิ๊กเนี่ยไม่หลับเลยอะผมอะ จะถามว่า ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ทางนู้นเลยค่ะ
อ๋อ จะอาบน้ำแล้วจะไปหาหมอ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณหมอ
แพทย์หญิงเบญจมาศอินทรโภคาอายุรแพทย์โรคระบบการหายใจ
เรียบร้อยเลยด้วย
คุณหมอฮะตอนกลางคืนเขามาใส่เครื่องอะไรให้ผมด้วยฮะ
ค่ะเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวกค่ะ
ไอ้เครื่อง อ๋ออันนี้นะฮะแต่พอใส่ไปเพราะผมนอนหลับ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเลยนะคุณหมอนะ
จริงคุณกิ๊กพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ คืออะไรครับคุณหมอครับ
คือโรคนี้เนี่ยนอนกรนและหยุดหายใจเนี่ยจะเป็นมากตอนในช่วงฝันนะคะ
ฮะ
อ๋อเหรอฮะ
เวลาเราฝันเนี่ยกล้ามเนื้อเราไม่มีแรง
โง่แล้ว
หย่อ นแบบเต็มที่ที่สุดนะคะมันเป็นช่วงที่คอหอยเราจะตีบตันที่สุด
อืม ครับ
เรื่องของความฝันนี่เป็นช่วยเรื่องของสุขภาพจิต ความจำนะคะ
ครับ
การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลและความฉลาด เพราะฉะนั้นถ้าคนเหล่านี้นอนกรนแล้วหยุดหายใจเนี่ยทำให้คุณภาพของการนอนฝันเสียไปเนี่ยเรื่องของสุขภาพจิต เรื่องของความจำนี่ก็จะแย่
นี่อะไรครับคุณหมอครับ
อันนี้ของผลของการนอนของคุณกิ๊กนะคะ
ดูซะดูซะนี่
นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมผลการตรวจของคุณซูโม่กิ๊กกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ไปฟังเคล็ดลับสุขภาพดีๆ กับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
มาอีกแล้วช่วงนี้
ผมไม่ชอบช่วงนี้มากเลยชิวๆชิวๆในวีลแชร์
เขาเรียกว่าช่วงอะไรนะ
เพลินจริงๆเลยอ่ะ
ได้เล่นเนี่ยสนุก นี่เรื่องข้อเข่านี่สำคัญนะกิ๊ก
<laughs> ทำไมเหรอ
ข้อเข่าเนี่ยเวลาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันอันตรายไหม
ก็อันตรายนะมันจะเดินไม่ได้ไง
เหรอ แล้ว
คนแก่ๆส่วนใหญ่เป็นแน่ แต่เคยคุยกับคุณหมอแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วข้อเข่าทุกคนเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพตามปกติของมันแหละแต่คนบางคนเนี่ยเสื่อมเร็วกว่าปกติรู้ป่ะเพราะว่าบางทีว่าพฤติกรรม การใช้ชีวิตไม่ถูก
เช่นคนอ้วน
แค่ลุกนั่งก็มีผลนะ
อ๋อเหรอ
ทำให้ข้อเข่าเนี่ยเสื่อมเร็วกว่าปกติได้นะเนี่ย
อย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ข้อเข่าเสื่อมก่อนจะลุกนี่คุณต้องหาอะไรเท้าให้มั่นคงก่อนเพื่อช่วยแรงเข่ามันจะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักมากให้ขึ้นอย่างนี้ปั๊บก่อน
มันต้องนวด เข่า อ๋อ หน้าสั่นเลยลำบากมาก หน้าสั่นเลย
ไปถามหมอเลยไหมว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่าอะไรแค่ลุกขึ้นแบบไม่ค่อยเท้านี่มันขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ในการดูแลตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้มีข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควรนะครับ ต้องปฏิบัติตัวให้เหมาะสม เช่นไม่ขึ้นลงบันไดมากเกินไปในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ขึ้นลงช้าๆก้าวขึ้นลงทีละขั้น อย่างที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเวลาจะลุกขึ้นเนี่ย ทุกครั้งเราจะต้องมีการถ่ายน้ำหนักนะฮะโดยไปที่แขนนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นไป อันนี้จะเป็นการลดน้ำหนักออกไปจากเข่านะฮะมาลงที่มือเรา เพราะว่าเวลาที่เราลุกขึ้นแล้วก็เข่างอประมาณฉากเป็นมุมฉากนะฮะมันจะมีแรงกระทำที่ตัว กดของลูกสะบ้าเนี่ยประมาณ 6-7 เท่าของน้ำหนักตัวนะครับ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
จริงด้วยนะอันนี้สำคัญมากเลย
อัจฉริยะโอ้โหนะวันนี้เราไปก่อนไปติ๊กไปทางนู้นไปออกนู้นเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวไปนู้น
ครับครับ นะ
ไป
มันมีบันไดเหรอ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
นี่อะไรครับคุณหมอครับ
อันนี้ของผลของการนอนของคุณกิ๊กนะคะ
ดูซะ
ครับ
นะคะ
ดูซะนี่
ขึ้นสมองนี่หลับนะคะ พอหลับไปแล้วอันนี้เนี่ยนะคะ ดูว่าลมผ่านทางเดินหายใจ ส่วนต้นหรือเปล่า
ครับ
ไม่มีลมนะคะสีแดง
สีไหนฮะคุณหมอฮะสีไหนฮะสีแดง
สีแดงนะคะ
ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะตรงนี้นะโฟลเนี่ยที่เขียนโฟลเนี่ย
สีแดงนะคะ วัดที่จมูกและปากเนี่ยไม่มีลมเลยนะคะ
ครับ
ทั้งที่หน้าอกกับท้องกระเพื่อม
อ๋อ
ตรงนี้พยายามหายใจนะคะเพราะฉะนั้นหยุดหายใจประมาณ20วินาที
ครับ
นะคะพอหยุดหายใจถ้าไม่สะดุ้งตื่นอันนี้ขึ้นสมองตื่นมีการขยับนะคะจะเห็นว่าในช่วงหยุดหายใจนี้ไม่กรนนะคะ
ครับครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเสียงกรนบอกว่าอันตรายแต่ช่วงที่หยุดหายใจเนี่ยอันตรายยิ่งกว่าเพราะท่อทางเดินหายใจมันตันสนิท
ครับแสดงว่าถ้าเราสมมติว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่นอนข้างๆเขาเราจะได้ยินเสียงกรนกรน
อืม
แล้วหยุด
กรนแล้วหยุด
แล้วก็ <gasps> ครอบ
ไอ้ช่วงหยุดนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละอ๋อ
อันตรายค่ะอันนี้อันตรายนี่หยุดถ้าเราไม่มีอากาศใหม่เข้าไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ร่างกายเราใช้ออกซิเจนทุกวินาที
ฮะ
ออกซิเจนในเลือดก็ตกลงนะเหลือแค่70กว่าเองปกติ
ไหนคุณหมอ
อ๋อนี่ไงนี่
ออกซิเจนเนี่ยนะคะออกซิเจนเนี่ยสีดำ
สีดำนี่ใช่ไหมฮะ
นี่
เนี่ยนะคะเหลือแค่75 เอง
76 75 76
เราไม่ยอมรับออกซิเจนที่ต่ำกว่า90 นะคะทุกวินาทีออกซิเจนต้องมากกว่า 90อันนี้อยู่ในเกณฑ์อันตรายค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามต่ำกว่า80ถือว่ารุนแรงนะคะเพราะ
โอ้ยอุ้ยนี่ผมต่ำไปเยอะเลย
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้หยุดหายใจถ้าไม่ตื่นไม่ได้ตื่นอีกนะคะ
ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้านี้
ครับคุณหมอย้ำสองสามทีแล้วนะ
เนี่ย 2 นาทีเนี่ยนะคะ
ฮะ
คุณกิ๊กหยุดหายใจ2ครั้งสะดุ้งตื่น2ครั้ง
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นชั่วโมงก็ประมาณ60ครั้งต่อชั่วโมง
ครับ อุ้ย
ถูกไหมคะ
นาทีละหนเลยผมนาทีละหนเลยอ่ะ
นาทีละครั้งนะคะแล้ว
นาทีหนึ่งหยุดหายใจไป20 วิแปลว่าผมหายใจแค่เหลืออีก40 วิ
น่า
ถูกไหมคะอันนี้ท่านอนหงายนะ
ครับ
นอนหงาย
คะ
ไอ้สีชมพูชมพูนี่อะไรอะคุณหมอฮะ
ผมบอกให้ไหมผมรู้
เสียงกรนค่ะ
อะไร
กลน
อันนี้เสียงกรนค่ะ
อ่าเสียง
โอ้เสี
นะคะ
กลน
ยงโอ้ครับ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 
เสียงกรนเราวัดไมโครโฟนเราติดที่คอ
นี่คุณหมอ
ก็
นะคะ
โทษผมจะบอกว่าอันนี้มีเสียงอยู่ไหมฮะมีเสียงแล้วก็เงียบ
ค่ะ กรนเสียงเงียบ
เงียบ
ครับอันนี้นะคุณหมอ
ค่ะ
สะดุ้ง
ช่วง
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตีปี๊ดไปนู้นเลยอ่ะ
นะคะคนเหล่านี้จะไม่รู้ตัวว่าหยุดหายใจหรือสะดุ้งตื่นนะคะต้องอาศัยคนนอนด้วยต้องอาศัยการทำการตรวจสภาพการนอนหรือไม่อย่างนั้นก็รอให้มีความดันสูงอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจแล้วตื่นมาเนี่ยไม่สดชื่นไม่มีชีวิตชีวาคิดไม่ออกเสียความฉลาดจำไม่ได้บุคลิกภาพเปลี่ยนแปลง
ครับ ไม่สดชื่น ฮะ ฮะ เอ๊ะ
เซลล์ตายลงทุกวันนะคะวันที่คุณได้นอนหรือคุณภาพการนอนดีเนี่ยคุณไม่สามารถทำให้เซลล์ที่ตายไปแล้วตื่นได้นะคะ
ฮะ ไม่มีสมรรถภาพทางเพศ
หายนะคะมาดูท่านอนตะแคงนะคะ
หาย นอนตะแคงครับ
เราหวังว่าเวลานอนตะแคงเนี่ยเราเอาลิ้นออกจากคอหอยทางเดินหายใจจะเปิดมากขึ้น
ครับ ครับ มันจะไหลออกมามันจะไหลออกมา
นะคะ
ท่อเปิดท่อเปิด
แต่ในคนที่เป็นเยอะจริงๆเนี่ยกล้ามเนื้อทางเดินหายใจเนี่ยนะคะมันก็แคบไม่ว่าจะนอนท่าไหน
ครับ ครับครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ที่เราเห็นก็คือว่าใน2 นาทีก็มีหยุด
นี่
โอ้โห
หายใจและสะดุ้งตื่นหยุดหายใจ
อืม
โอ้โหโอ้ย
และสะดุ้งตื่นก็ แล้วขาดออกซิเจนก็ใกล้เคียงกับท่านอนหงาย
อุ้ย
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ว่านอนหงายหรือนอนตะแคง
ครับ
นะคะจากจำนวนครั้งที่ไม่หายใจถ้ามากกว่า20ครั้งต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็ใช้เครื่องช่วยหายใจช่วย
อืม
นะคะคือ
นี่ผมมากกว่านะหมอเนาะ
มากกว่าค่ะถือว่ารุนแรง
ผมมากกว่าแน่นอนแล้วรุนแรง
ถือว่า
นะคะ
เลยแหละ
รุนแรงเลยฮะ
คือ เราก็มีวิธีช่วยทำให้หายใจกลับมาเป็นปกตินอนได้เหมือนคนปกติแต่อันนี้เป็น
ครับ
ฮะฮะ
เครื่องซื้อเวลา
อืม
รอให้ไปจัดการกันต้นเหตุ
อืม
รอให้ผอมลงกว่านี้โรคอาจจะดีขึ้นเครื่องนี้เป็นเครื่องที่
อ๋ อ
รักษาได้แก้ปัญหาได้ 100%
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำให้โรคหายขาดนะคะ
ครับ
ช่วยคุณภาพการนอนกลับไปนอนเหมือนคนอื่นที่เขานอนปกติ
อ๋อ
นะคะท่านเรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยคอหอยตรงนี้ตีบตันใช่ไหมคะ ท่อนี้เป็นท่อลมแล้วก็ใช้ลม pressure ของลมอัดเปิดทางเดินหายใจ เราเรียกว่าเครื่องอัดลม เครื่องช่วยหายใจชนิดแรงดันบวกนะคะ
พอมี pressure ความดันของลมเข้าไปเป็นบวกปุ๊บไอ้ตรงนี้จากตีบอย่างนี้มันก็แวบออก
มันก็เปิดนะ ก็ค่อยๆเปิดนะคะของคุณ กิ๊กเนี่ยเราให้ดูว่าหลังจากที่เราใช้เครื่องไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
จะเห็นว่า ไม่ตื่นเลย
โอ้ยคุณหมอนี่คือผมจะใช้เครื่องนะฮะหลังจากใช้เครื่องนะฮะ
นะคะใช่ ค่ะใช้เครื่องนะคะพอเรา
ไอ้เส้นยุ่ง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 ไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อเหรอไม่มีเลย
คลื่น
เออ
โอ้โหแล้วนี่จะเป็นร้อยจะเป็นร้อยอยู่แล้ว
สมอง
เป๊ะเลย
ค่ะ
ถึงว่าตื่นมาตอนเช้า
ก็ได้ออกซิเจนเต็มที่นะคะ
ครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้ข้อมูลว่าได้ข้อวินิจฉัยแล้วมีเหตุผลในการใส่เครื่องแล้วก็ใช้เครื่องครอบจมูกอัดลมแล้วก็ปรับ
ครับ ครับ
pressure ตามความต้องการของเราเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเฉพาะจำเพาะบุคคล
อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับ ว่าเจ้าเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวกนี้จะอัดอากาศเข้าไปทางจมูก เพื่อไปเปิดทางเดินหายใจที่ตีบแคบให้กว้างขึ้น แต่ทั้งนี้ก็ต้องทำการทดสอบหาแรงดันที่เหมาะสมกับแต่ละคนด้วยครับ
นะคะอยากจะดูเครื่องไหมคะ
ขอดูเครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะเมื่อคืน
ก็อันนี้นะคะ
ที่ผมใส่คือไอ้อย่างนี้
ฮะอันนี้เป็นเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกไม่ใช่ออกซิเจนนะคะที่คุณขาดออกซิเจนเพราะ
ครับ
คอหอยตีบตันนะคะอันนี้เป็นเครื่องอัดลมเปิดคอหอยเท่านั้นเอง
ครับ
ครับครับครับ
แล้วก็จะมีท่อ ส่งลมไปที่คนไข้นะคะ
อันนี้
อันนี้ก็ครอบจมูก
แล้วคนจะบอกว่าเอ๊ะไอ้เครื่องเนี่ยเราใส่แล้วจะรำคาญไหมแต่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันนิ่มมากเลยนะเนี่ย
อืมเอานิ่มไหมนะ
นิ่มมากนิ่มนิ่มคุณติ๊กดูดิคุณติ๊กลองดูเห็นไหมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องปรึกษาแพทย์
เออ เออ
ใช่ค่ะเครื่องอันนี้เป็นเครื่อง
เพราะว่าคุณหมอต้องเป็นคนตั้งเนาะ
อันนี้คือยาหมอนะคะ
เอาที่ยานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาหมอสั่งต้องให้หมอสั่งแล้วหมอบอกโดส
ฮะยา ครับ
นะคะ อันนี้เป็นการรักษาอย่างหนึ่งแต่ว่าก็มีการรักษาอย่างอื่น
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้
เชิญค่ะ
รักษาอย่างอื่นนี่คือยังไงฮะคุณหมอฮะ
เอาละสิครับท่านผู้ชม เจ้าโรคนี้ยังมีวิธีรักษาอย่างอื่นอีก นอกจากเครื่องช่วยหายใจ แต่จะมีวิธีใดบ้าง ต้องรอชมกันช่วงหน้า สักครู่นะครับ
วิธีการรักษาอย่างอื่นนะคุณหมอฮะนอกจากการลดความอ้วน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดในลดความอ้วนเลยจริงๆนะนะคุณหมอ
ก็
อาหาร ก็คือจะเห็นว่า
ครับ
ลิ้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ทางเดินหายใจตรงนี้แคบลง
ครับ
ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดึงลิ้นออกมาซะ
ดึงลิ้นออก
คอหอย
ดึงลิ้นออกมา ครับ
คุณหมอ
มาอย่าหมายถึงว่าตัดลิ้นนะฮะคุณหมอ
ไม่ใช่ค่ะ
ผมคงเข้าใจ
ดึงลิ้นออกมา
ถ้าเราดึงลิ้นออกมาได้แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ใส่นอนมีที่ดึงลิ้นนะคะ
ครับ จริงไงคุณหมอ
ฮะ
ยกตัวอย่าง
ครับ
อันนี้นะคะเวลานอนเนี่ยลิ้นเราตกใช่ไหมคะเราก็อมอันนี้แลบลิ้นออกมาอยู่ในนี้เพราะลิ้นเราเปียกใช่ไหมคะเข้ามานี้มันก็เหมือนสูญญากาศ
ครับ
อ๋อ
ดูดลิ้นเราไว้นะคะมันก็จะดึงลิ้นเราช่องทางเดินหายใจก็จะกว้างขึ้น
เอ
นะ อันนี้ก็คือที่ดึงลิ้น
เป็นอุปกรณ์
เราจะเริ่มจากที่การรักษาที่เจ็บตัวน้อยที่สุดนะคะแล้วก็เลือกเป็นคนๆอันแรกดึงลิ้นนะคะ
ครับ
ปกติฟันเนี่ยฟันบนเนี่ยจะล้ำหน้าฟันล่างเล็กน้อยถ้าเราดึงฟันล่างมาด้านหน้าลิ้นเกาะอยู่ตรงนี้ลิ้นก็จะตามมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปในช่องปาก ดึงกรามมาด้านหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะเปิดคอหอยได้เล็กน้อยจะใช้ในกรณีที่เป็นไม่มากจะเหมือนฟันปลอมเวลาจะนอนก็ใส่ดึงกราม อันนี้เนี่ยออกฤทธิ์เต็มที่จะช่วยลดการหยุดหายใจได้ประมาณ 50% ทีนี้การรักษาอย่างอื่นนะคะไอ้ในท่อทางเดินหายใจของเราไอ้ตรงนี้เนี่ยเพราะลิ้นไก่กับ เพดานอ่อนเนี่ยมันสะบัดก็เลยให้ทำให้กรนนะคะการจี้ การตัดลิ้นไก่หรือการ
อะไรนะหมอฮะ
ลิ้นไก่
เขาทำเลเซอร์ ก็คือไม่ให้มีตัวสะบัดเสียงกรนจะได้หายไป แต่ว่ารักษาได้เฉพาะกรนไม่เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจตีบตันนะคะอีกอันหนึ่งที่เราใช้รักษากว้านคอออกให้หมดเลย นะคะคือเพิ่มความกว้างของห้องอันนี้เนี่ยพอตัดออกเนี่ย
ถึงเราจะทะลวงแล้วเนี่ยนะแต่ลิ้นยังอยู่นี่
ใช่ค่ะบางคนก็ตัดลิ้นนะคะบางคนก็ตัดลิ้นนะคะ
ออกด้วยอีกหน่อยนึง
โอเคไหมคะ
ลิ้นออกเลย
ได้นะคะ
ตัดลิ้นออกเลยหมอ
ที่การผ่าตัดอย่างอื่นนะคะเรารู้ว่าทางเดินหายใจเราแคบนะคะ
กรามล่าง
เราดึงกรามออกมาหมดเลยทั้งกรามบนกรามล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อจะให้ได้
เรื่องใหญ่ซะแล้ว
นะคะอย่างน้อยต้องดึง 1.5 เซนทางเดินหายใจจะได้กว้างขึ้นนะคะเพราะการเลือกวิธีรักษาแต่ละวิธีเนี่ยขึ้นกับการทำแลบแล้วหยุดหายใจกี่ครั้งต่อชั่วโมง นะคะ
สรุปว่าการนอนกรนและการหยุดหายใจขณะหลับมีวิธีรักษาดังนี้ครับ ลดความอ้วน ใช้เครื่องช่วยหายใจแรงดันบวก ใช้อุปกรณ์ดึงลิ้นหรือดึงกรามให้เลื่อนไปข้างหน้า จี้หรือตัดลิ้นไก่ออก ตัดเพดานในช่องปากหรือตัดกล้ามเนื้อบริเวณโคนลิ้น หรือแม้แต่ผ่าตัดเลื่อนกรามเหล่านี้เป็นต้นครับ
แต่สุดท้ายก็คือที่ผมว่าลดความอ้วนนี่
สำคัญ
ง่ายสุดเลยนะคุณหมอนะแล้วก็น่าจะเป็นวิธีการรักษาที่ได้ผลค่อนข้างเยอะ ถูกไหมฮะอ่ะโอเควันนี้เราก็ฝากไว้ด้วยเรื่องนี้นะฮะเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับแพทย์หญิงเบญจมาศอินทรโภคานะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ไป
มา โอ้สบายใจแล้วตอนนี้
เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าพอไปใส่เครื่องนี้นอนหลับสบาย
สบายเลย
จริงนะเหมือนสมองปลอดโปร่ง
แต่นี่ มีของประดิษฐ์มาสำหรับคนนอนกรนโดยเฉพาะเลยนี่เห็นไหม
จริงไหมเนี่ย
รับรอง ปั๊บเห็นไหม
ใส่ที่หก อย่างเงี้ย
แล้วนี่เอานี่ ใส่หูไว้เลยใส่หู
ถ้านอนกรนโฮบ นั่นเลยใช่ไหม
เนี่ยลองกลน เห็นไหมเห็นไหม
ติ๊ก
เห็นไหมอะไร อะไร
นั่งไปไหนละ
อะไร
รถบรรทุกอะ
ไม่ใช่รถบรรทุก
มีรถบรรทุกผ่าน
เสียงกรนเรา
เฮ้ยแต่อย่างนี้ไม่ไหวนะ
ทำไม
เราก็ตื่นดิ
ก็ตื่นดิก็เสียสละให้ภรรยานอนไง
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวตาดำไม่ได้หรอกเพราะทุกวันนี้
ไม่ได้ใช่ไหมเอานี้
เราก็ไม่ได้หลับได้นอนไม่ได้มันต้องทำรายการ
อันนี้ก็ได้
อะไรอีก
อุปกรณ์ชิ้นใหม่
โอ้ย
คืออันนี้แน่นอนคนลิ้นเนี่ยนะมันจะจุกที่คอหอยถูกไหม
เป็นหมอบอกแล้วอันนี้
เราก็ใช้นี่เลยนี่
ทำไม บ้าดีมาทำไม
แล้วก็เอานี่ดึงไว้ให้คือลิ้นมันตั้งนะเราลิ้นมันตั้ง
เราดูหน่อยดิ
เราลิ้นมันตั้ง เราลิ้นมันตั้ง
นี่สมมติเราไม่มีขือผูก
แล้วก็เจ็บ
อ๋อเหรอ
แล้วก็คือ
สมมติเราไม่มีขือเราไปผูก
อะไรแล้วคือเขาคือ
ก็บอกถามว่าไม่ผูกคือผูกที่ผนังใช่ไหม อะไร
เนี่ยอันนี้ใช้ได้
เหรอ
แล้วก็ลิ้นมันจะแข็งมันลิ้นมันจะไม่อยู่ที่คอหอย รับรองใช้ได้ผล
เอาวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ